นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
รถยนต์นั้นใครๆก็รัก ไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็มักจะทำตามอย่างเคร่งครัด เพื่อยืดอายุการใช้งานของรถยนต์ เพราะว่าถ้าส่วนใดส่วนหนึ่งเสียขึ้นมานั้น หมายถึงรายจ่ายด้วยเช่นกัน ดังนั้นวันนี้ Car of Know มี 6 เคล็ดลับมาแนะนำเพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของรถ 1. ออกต่างจังหวัดให้เติมลมมากกว่าเดิม ช่วงที่ต้องใช้รถออกต่างจังหวัด ให้เติมลมยางเพิ่มขึ้นกว่าที่คู่มือกำหนดล้อละ 1-2 ปอนด์ การเติมลมยางที่มากกว่าจะทำให้ยางคงรูปขนาดหมุนได้ดีกว่า ลดการเสียดสีกับพื้นถนน เพราะหน้ายางที่สัมผัสกับถนนเป็นเวลานานๆ จะเกิดความร้อนสูง และวิธีนี้ยังช่วยให้รถประหยัดน้ำมันเพิ่มขึ้นอีกด้วย 2. รถจอดติดไฟแดงไม่ต้องเข้าเกียร์ P เวลาจอดรถติดไฟแดงเรามักจะเข้าเกียร์ P เพราะรู้ดีว่าไฟแดงประเทศไทยนั้นนานขนาดไหน แต่รู้ไหมว่าเมื่อเราเข้าเกียร์ P จะมีเฟืองมาล็อกไม่ให้ล้อรถไหล แต่ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินมีรถมาชนท้ายเข้า อาจทำให้เกียร์ชำรุดได้ ดังนั้นเมื่อเราจอดรถติดไฟแดงให้ใส่เกียร์ N แล้วดึงเบรกมือก็เพียงพอแล้ว ดังนั้นเราควรเข้าเกียร์ P เฉพาะเวลาที่จอดรถเมื่อพร้อมจะดับเครื่อง หรือจอดรถรอในช่องที่มิดชิดปลอดภัยจะดีกว่า 3. น้ำมันเบรกพร่องยังไม่ต้องเติม หลายๆคนอาจจะต้องตรวจเช็คสภาพรถเบื้องต้นโดยตนเอง เช่น หม้อน้ำ น้ำมันเครื่อง ส่วนต่างๆเหล่านี้ ถ้าพองก็สามารถเติมได้ด้วยตัวเอง แต่กับน้ำมันเบรก ถ้าน้ำมันเบรกยังลดลงไม่ถึงหรือห่างจากจุดโล ก็ยังไม่ต้องเติมก็ได้ เพราะอาจจะไม่ได้หมายความว่าเบรกมีปัญหา แต่อาจหมายถึงผ้าเบรกใกล้หมดนั่นเอง หากเราเติมเข้าไปจะไม่รู้เลยว่าผ้าเบรกนั้นใกล้หมดหรือไม่ แต่ถ้าสังเกตว่าลดลงเร็วผิดปกติ ควรนำรถเข้าศูนย์โดยทันที 4. วอร์มรถหน่อยก่อนออกเดินทาง บางคนนั้นมีนิสัยไม่ชอบวอร์มรถก่อนขับออกไป อาจเพราะเร่งรีบหรือไม่ทราบว่าการวอร์มรถนั้นมักจะช่วยให้น้ำมันเครื่องเข้าไปหล่อเลี้ยงทุกส่วน และยังเพิ่มอุณหภูมิของเครื่องยนต์ให้พร้อมทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพในทุกส่วน ดังนั้นก่อนออกเดินทาง ควรวอร์มรถทิ้งไว้ 2-3 นาที เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ 5. พักรถไม่ต้องเปิดฝากระโปรง เคยเห็นรถที่ขับทางไกลแล้วจอดพักโดยการเปิดฝากระโปรงเพื่อระบายความร้อน วิธีนี้ก็ช่วยระบายความร้อนได้ส่วนหนึ่งแต่ไม่มากนัก เพราะระหว่างที่รถวิ่งอยู่นั้น ความร้อนได้ถูกระบายออกจากหม้อน้ำและลมที่วิ่งสวนเข้ามาทางกระจังหน้าอยู่แล้ว ซึ่งบางคนอาจคิดว่าความร้อนในห้องเครื่องจะทำให้สีหรือสายไฟต่างๆเสื่อมสภาพ แต่ความจริงแล้วที่ด้านของฝากระโปรงมีฉนวนติดไว้อยู่แล้ว และสายไฟก็เป็นสายไฟที่ทนความร้อนอยู่แล้ว ดังนั้นจอดพักรถครั้งต่อไป ไม่ต้องเปิดฝากระโปรงก็ได้นะครับ 6. จอดรถตากแดด ลดกระจกลงเล็กน้อย อันนี้หลายคนอาจจะทำกันเป็นประจำอยู่แล้ว เพราะบ้านเมืองเราเป็นเมืองร้อน เวลาจอดรถตากแดดนานๆ ภายในรถต้องเกิดความร้อนขึ้นอย่างแน่นอน การลดกระจกลงเล็กน้อย ให้กว้างปริมาณเอานิ้วสอดได้ จะช่วยระบายความร้อนได้อย่างเห็นผล อีกทั้งช่วยยืดอายุของอุปกรณ์ภายในที่ต้องเจอกับความร้อนเป็นเวลานานๆได้อีกด้วย และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Car of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ